ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ มาแล้วนุก พูดดิมุกไอ้นุกพูดดิ
ไหน
ไอพีนี่เอามันทอกล่างแป๊บนะพูดเรามาทอกแรกนุก อ๋อเป็นไรเนี่ย มาเร็วๆนุกกำลังเข้าเกมเข้าละ ไม่ปิดเสียงอุ้ยทำไมแหลกทำไมแหลกทำไมแหลก จิกกระจู นุกคนใหม่ดินุกคนใหม่ดิ
ฮะ
เออ โหดังดังดัง เอาได้แม็กกวาดสบายแล้วเดี๋ยว ขอสต็อปกันอันนี้ก่อน
เออ โอ้ยเพื่อนเอ้ยเพื่อน
นุกนุกมาแล้วนุกมารับแล้วไอ้สะพานสีอะไรนะสีเขียว โอ้ตรงข้ามเราเลยวะเอ็งอยู่ตรงข้ามเลยเราขี่มาแล้ว สะพานเราสีม่วง
อัดแล้วอัดชึบ
นั่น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  นุกขึ้นได้ไหมนุก เดี๋ยวไปส่ง
อัดคลิปแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่ง
อัดคลิปยัง
คลิปอยู่คลิปอยู่ อัดคลิปอยู่
ไม่ จะบอกให้ ตั้งชื่อคลิปว่าไงอ๋อ
เล่น Roblox นุกนุกเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเดี๋ยวเราขอ
บอก S บอก S T N O K
เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนหูฟังแป๊บนึงนะ
อะไร
เครื่องนี้พูดไม่ดีว่ะ ฮัลโหลนุกมาแล้วนุกฮัลโหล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  ฮัลโหลพูดดังขึ้นใช่ไหม
แม่งเบาชิบหายเลย
นุกขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วนุก เฮ้ยมีคนได้ปะดาบปลาฉลาม
ไม่ชวนไอ้กัด
ไม่อะ เดี๋ยวหมูขาวมันด่า เล่นโลมันยิ่งเล่นพาราดินอยู่ ซึ่งตอนนั้นเราอัดคลิปพาราดินไปแล้วไอ้กันติด อ้าวนุก นุก นุก ทำไมฐานกูได้แต่พาหนะวะ ได้ทั้งไม้กวาดได้ทั้งหมี
แล้ว ก็บอก
อะไรอ่ะโอ้นุกแม่งเวล46แล้วกูเพิ่งเวล2
ไม่ใช่
3
เล่นดีการเล่นดีนะเล่นดีการเล่น
วิธีการเล่นคือมาแรกๆมันจะไม่ให้เวล1นะ นี่แล้วพอเราวิ่งเข้าใส่ lucky block ปุ๊บ
บอกเลยบอกกูบอกเลยบอกกู
พูดใหม่ดินุกพูดใหม่ดิ เออไม่ได้ยินเสียงอ้าวเฮ้ยใครยิงกู ใครทำกูวะ นี่เราชม เนี่ย เวลามันเป็นสีอย่างเงี้ยเวลามันเป็นพื้นสีอย่างเงี้ยปุ๊บพวกเราวิ่งเข้าไปปุ๊บ แล้วมันจะได้แล้วมันจะให้แล้วมันจะนับถึง60วิใหม่ แล้วพวกเราก็มาลุ้นตรงนี้เลย บางทีมันจะสุ่มให้เอง เนี่ยรอถึง10นาทีจะได้นี้ อันนี้ถึง60นาทีได้นี้อันนี้ถึง30นาทีได้นี้ ไม่บ่ายหาเลย เฮ้ยนุกอันนี้โคตรรัว ฟ้าวฟ้าวฟ้าวนั่นนั่นนอนนอน นอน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  โอ้ยนุกทำไมมึงรัวจัง เฮ้ยนุกอันนี้มันชาร์จได้ป่ะนุก กูชาร์จเป็นแล้วปืนเนี้ย มันยิงเป็นลูกตายักษ์เลยอะเมื่อกี้อะเดี๋ยวนะขอชาร์จหน่อย เนี่ยมึงเห็นลูกธนูนี้ไหมเห็นไหมเนี่ยเป็นรอยสีอย่างเงี้ยเลย เป็นรอยไฟเลยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอชาร์จเสร็จก่อน กูไปแล้วเอ้ยโดนนุกกูโดน นุกกูตาย ไอ้เหี้ยนุกเอ้ยของดีแล้วไหม
ไม่ยังไม่เห็นความหมายนะ
กูพานะไปวัดใช่ไหมเนี่ย มากูได้ปืนรัวมันกันแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยนี่ได้ดาบดีแต่มันใช้ท่าไม่เป็น
สบายใช่ไหมอาชีพ
ใช่ตามสบายเลยอ๋อโดนฟันอ๋อ อยู่บ้านสีม่วงเนี่ยมันคุ้มกัน รอได้เนี่ย จากที่เมื่อกี้ยิงไปลูกตายักษ์ เราก็ได้สืบผลว่ากดตัว Q แล้ว มันจะสามารถเพิ่มท่าได้ ซึ่งถ้าได้ดาบปลาฉลามคลิกซ้ายแช่แล้วก็ปล่อยมันจะเป็นปลาฉลามออกมา พวกเราจะขี่ขึ้นส่วนนั้น RPG นกคุ้มกันนะนก เองมีตั้งคาถาอีกบัวเลยวะ เดี๋ยวของละ เฮ้ยชุบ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 ปริงโอ้โหเดี๋ยวของกี้อ่ะ เอานุก ลูกน้องอ่อนแอ ลูกน้องอ่อนแอ เมื่อกี้มันล้มในฐานน่ะ นุกกูมีตะฟันมึงนุกกูแทงหลังเนี่ย อะไรนุกเออตาย ตายมึง ไปดูโซนโฟแป๊บ ให้ขุดแร่ไปโซนโฟ อะไรวะเนี่ย อ้าวเฮ้ย สำหรับใครที่อยากเป็นเพื่อนกับผม เดี๋ยวจะทิ้ง ลิงก์ที่จะแอดเพื่อนผมนะ ไปจ้ะอาจจะอุ้ย ถูดึงอุ้ยได้แต่ อ้าวแต่โบราณแต่โบราณสบายแหละงานนี้ แต่ นุกแตงก็คงรู้ดีมันเป็นไงแต่ นุกมึงออกจากเขตนั้นเดี๋ยวนี้ เอานุกมึงคลิกแซ่ดิ เล่นมันดินุกเล่นมันดิเฮ้ยขอเอง ปัง เล่นมันดิเล่นมันดิ นุกเขาขึ้นแล้วนะ อ้าวแล้วปลาฉลามหายนะโอ้นั่นไงนุกขึ้นแล้ว เฮ้ยเล่นมันบนนั้นบนนั้น บนนั้นเดี๋ยวกูเล่นนี่ ระยะขึ้นแต่มันจะเท่าไหร่วะ นุกมีของยิงไกลไหม อังกูเป่าตั้งแต่บนนี้นะ มึงอยู่ไหน เฮ้ยนุก ไม่เข้าใกล้มึงละ นุกส่งกูไปสวรรค์หน่อยนุก ไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยว ถ้าตกตรงนี้แล้วจะไม่ตายจะกลับไปฐานเอง ซึ่งถ้าเราวิ่งไปฐานอื่นพวกเราก็จะกลับมาตรงกลาง เฮ้ยนี่คือวิธีเล่นของเกมนี้ กูทำปืนน้ำแข็งได้นะกูมีปืนน้ำแข็ง ตอนเหยียบแม่ง เป่าปีเป่าปี โอ้อยู่ไหนวะเฮ้ยยิงเนี่ย เป็นน้ำแข็ง ปืนนี้คือปืนเป็นยิงแล้วเป็นน้ำแข็ง คุณภาพไม่รับประกันแต่นี่รับประกันแน่นอน ใครได้คาถานี่โคตรโกง ยิ่งได้เลเซอร์นี่ได้เลเซอร์3อันนี่ยิ่งดีโกงยิ่งโกงเข้าไปใหญ่แหละ ไอ้เดี๋ยวเป็นอะไร อ้าวได้ดาบทอง อุ้ยเหี้ยดาบพุ่งเหลานี่ว่ะ นุกได้ดาบพุ่งเหลาขั้นเทพนุก เฮ้ยกูนุกกูได้ดาบอสรพิษเหรอนุก นุกดูดิดาบอสรพิษกูยังไม่เคยได้สักครั้งเลยดูดินุก เฮ้ยใครฆ่ามึงกูเห็นละ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ฝั่งนู้น มันต้นไม้กูทำให้มันแข็งได้อยู่ เฮ้ยนุกมีคนมา เฮ้ยดาบอสรพิษพันช์ กูฟันทีเดียวตายนุก เอาสอยนี้ สอยให้มันลงมา นี่ไอ้หนึ่ง เอาจ้าซอยนะจ้า อู้โดนกูเต็มๆเลยจ้าโอ้ย จะตายจะตายเออตาย หน้าฐานก็มา อ้าวกูมีสิงโตอ้าว กูห้าวเลยทีนี้ ไปแล้ว กูเป็นซาตาน โดดสูงด้วย มันจะขี่ยังไงวะเนี่ย ไปเว้ย ตก มึงเหยียบด้านหน้าดิเหยียบหัวสิงโตอ่ะ เออ ขึ้นยังเนี่ย เฮ้ยกูเฮ้ยมีกูรวบแจมดีกว่า อุ้ยเหี้ยระเบิดระเบิด สิ่งตรงมารับประกัน เฮ้ย นก เต้นมาหน่อย ไอ้อ้าววิสตานวิสตาน เอาสัตว์ก็ไปจอดในทางนึง เอ้ย จ้าจ้าจ้า จ้า บริโกหัวนม <laughs> ตั้งแต่ไอ้แม็กแล้วบริโกหัวนมเนี่ย อ้าวได้ปืนยิง RPG อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว เสียงใครใส่ไม้วะ55 วิไปโอ้สบายหรอกกู มึงอยู่ไหน จ่าดูกูเฮ้ยเฮียโดนโดนโดน กูไล่แทงตูดโดนไล่แทงตูด เออ หลบไป มึงอะหลบ มันตายแล้ว มึงว่ามันตายเพราะอะไร กูยิง RPG เมื่อกี้ นกตัวนี้กูขอ หลบหลบหลบไปหลบไปหลบไป ตรึม ไม่โดนใช่ไหมกูจะแข็งมึงแล้วกูจะยิงตาย มันอยู่ไหนเว้ย เออเออ นกขอดูปืนมึงหน่อยนกปืนแบบไหนเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ อันนี้ปืนมันกู ชื่อ เฮ้ย ดาบบ้องขลามหลบไปนุก มึงหลบอุ้ยตายเออ ถึกกันถึงตัว เฮ้ยเปิด lucky block ไม่ได้เฮียโอ้ นุกเปิด lucky block ไม่ได้พวกเราต้องทำไง reset เหรอ
เรียนไม่รู้ได้
อาจจะ ตึโตะ ตึโตะ พูดตรงไหนแล้ววะ อุ้ย โอเค เฮ้ย ปอน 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 ได้กล่องเลเวล 30 โอเค พิกอัพพรีเมียม เอาแหลกเลยกูทีนี้ อะไร นก ส่งมาเลย ไม่ว่า ไม่ได้ว่าเลย ไม่รบกวน ไม่รบกวน เย็ดเข้ ได้หมดเลย ได้หมวกน้อย จะแคปก็แคปมาเลย ไม่ว่า โอ้โห ไม่ใช่เล่นเลย เอา นุกมันเปิดไม่ได้ lucky block ไหมอะ ต้องออกเข้าใหม่ครับ ท่านผู้ชม ผมขอเข้าใหม่แป๊บ ซึ่งเป็นอะไรที่กวนส้นตีนมาก นุกกลัวลองเข้าเกม นุกเปลี่ยนมินิเกมเล่นมาหรอ เออ เอาว่าหอยคุกอะ เอาคลิป เอาเพื่อคลิป นุกเงียบๆ ก่อนนุก <coughs> ได้เวลาจบคลิปละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอ้ย